สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ราชธานีพอดแคสต์นะคะ แน่นอนว่าปี 2021 ก็กำลังจะผ่านไปใจหายเหมือนกันนะคะ แล้วก็กำลังจะเริ่มปีใหม่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ก็สุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ การที่เราจะเริ่มต้นปีใหม่ ถ้าเราเริ่มต้นปีใหม่ด้วยสุขภาพที่ดี ด้วยครอบครัวที่มีความสุขด้วยหน้าที่การงานที่ดีขึ้น มันก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ที่เราจะมาคุยกันก็จะมาคุยกันเรื่องของการตรวจสุขภาพประจำปีนั่นเอง ปลายปลายปีแบบนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ดีมากๆ แล้วก็หลายๆคนก็จะใช้ช่วงเวลานี้แหละค่ะ มาตรวจสุขภาพมา check up ตัวเองกัน เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยในการตรวจสุขภาพเนี่ย ตรวจแล้วก็เจอโรคภัยไข้เจ็บที่มันเกิดขึ้นในร่างกายของเรา เจอเร็วก็รักษาได้เร็ว แล้วก็ทันเวลา และที่สำคัญก็มีประสิทธิภาพด้วย ซึ่งโรงพยาบาลราชธานีของเรานะคะ ก็มีแพ็กเกจสุขภาพที่จะให้คุณผู้ชมที่สนใจนะคะ สามารถที่จะเดินเข้ามารับบริการได้ค่ะ แล้วก็แน่นอนวันนี้คุณหมอผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการ check up ร่างกายของโรงพยาบาลราชธานีก็ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ แล้วก็มีคำแนะนำดีๆ แน่นอนที่จะมาช่วยเราในการที่จะเตรียมตัว ในการที่จะเริ่มต้นปีใหม่ด้วยสุขภาพดีๆนะคะ วันนี้ดิฉันอยู่กับคุณหมอส้มนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตคุณหมอแนะนำตัวให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รู้จักนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เอ
สวัสดีค่ะหมอส้ม
แพทย์หญิงสุภาพรบุญยวิโรจน์นะคะ เป็นแพทย์ประจำศูนย์ตรวจสุขภาพโรงพยาบาลราชธานีค่ะ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในด้านอาชีวเวชศาสตร์ เวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
ค่ะ ได้เจอหมอส้มอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราคุยกันสบายๆเนาะ
ยินดีมากๆเลยค่ะพี่เอ ดีใจมากที่ได้พบค่ะ
<laughs> ค่ะ ก็อย่างว่าค่ะ ปีปลายปีแล้วคุณหมอ เรื่องการตรวจสุขภาพเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็ เชื่อว่าหลายคนให้ความสำคัญในเรื่องนี้โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ นะคะ ก็ให้ความสนใจในการตรวจสุขภาพ ยิ่งมีโรคภัยไข้เจ็บมาเยอะแยะมากมายเลยโควิด-19 เองก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้คนเราหันมาสนใจสุขภาพกันมากขึ้น ใช่ไหมคะ
ใช่
คุณหมอคะ เทรนด์การตรวจสุขภาพสมัยนี้เนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าการตรวจสุขภาพเนี่ยเป็นการประเมินสภาวะของร่างกายว่ามีความผิดปกติอะไรไหมยังแข็งแรงดีอยู่หรือเปล่า
อืม ค่ะ
ถ้ามีโรคอะไรก็จะได้เข้าสู่กระบวนการรักษาได้อย่างทันท่วงที ทีนี้เทรนด์การตรวจสุขภาพในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่ากระแสการรักสุขภาพเนี่ยเป็นที่แพร่หลายและเราก็เห็นได้ชัดว่าคนรอบตัวเราเนี่ยให้ความสนใจในเรื่องของสุขภาพมากขึ้น
ค่ะ
ตรงนี้ทำให้เราเห็นว่ามันมีคนรุ่นใหม่คนวัยทำงานคนหนุ่มสาวเนี่ยเข้ามาเช็คสุขภาพกันเป็นจำนวนมากไม่ใช่จำกัดอยู่เฉพาะในคนวัยกลางคนหรือว่าคนที่มีอายุเท่านั้น
อืม อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นการตรวจสุขภาพในวัยนี้ก็จะให้ความสนใจในการตรวจเพื่อทำนายโอกาสเกิดโรคเพื่อที่เราจะได้ไปป้องกันการเกิดโรคในอนาคต แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเทรนด์การตรวจสุขภาพที่เราเจอในปัจจุบันนี้ก็จะเป็นการตรวจสุขภาพตามไลฟ์สไตล์หรือตามลีลาชีวิตภายใต้แนวความคิดที่ว่าไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันก็จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคที่ต่างกันไปด้วยนอกจากนั้นก็จะมีการตรวจสุขภาพที่เจาะลึกหรือว่าเป็นการตรวจสุขภาพเฉพาะทางในคนที่มีความสนใจในปัญหาหรือว่ากังวลในปัญหาเรื่องใดเป็นพิเศษอันนี้ก็จะเป็นเทรนด์สุขภาพใหม่ๆค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ คุณหมอยกตัวอย่างได้ไหมคะ ถ้าสมมติว่า พี่เอจะมาตรวจสุขภาพเนี่ยอายุประมาณสัก แหมบอกอายุด้วย 48 อัพอย่างเงี้ยนะคะ ตรวจอะไรบ้างดีคะคุณหมอ
ค่ะในส่วนของการตรวจสุขภาพสำหรับผู้หญิงในวัย 48 ขึ้นไปนะคะ
อืม ค่ะ
นอกจากการตรวจสุขภาพในโปรแกรมพื้นฐานเราก็จะแนะนำในเรื่องการตรวจสุขภาพสตรีเช่นการคัดกรองมะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกการตรวจสุขภาพที่
อืม อืม
สนใจในเรื่องของการเป็นมะเร็งอวัยวะอื่นๆเป็นพิเศษเพราะคนเราเนี่ยเมื่ออายุมากขึ้นร่างกายมีความเสื่อมก็จะมีความเสี่ยงต่อโรคเหล่านี้มากขึ้นค่ะ
อืม ค่ะนอกจากมะเร็งแล้วเนี่ยเริ่มมีอาการคล้ายๆกับข้อเข่ากึดกัดกึดกัดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็มาตรวจเพิ่มได้เหมือนกัน
ได้ค่ะ
ค่ะนี่ช่วงแหละเรื่องของช่วงอายุแล้วเนี่ยเรื่องของไลฟ์สไตล์ที่คุณหมอบอก ไลฟ์สไตล์ประมาณไหนบ้างคะที่ควรจะแบบ หันมาสนใจเรื่องการตรวจสุขภาพเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ไลฟ์สไตล์เนี่ยหมอเรียกเป็นภาษาไทยว่าลีลาชีวิตว่าเราเนี่ยใช้ชีวิตอย่าง
ภาษาสวยมากค่ะ
<laughs> ว่าเราเนี่ยใช้ชีวิตอย่างมีลีลายังไงเพราะว่าการใช้ชีวิตของแต่ละคนเนี่ยก็จะมีลีลาชีวิตที่ต่างกัน
<laughs> ค่ะ อืมจริง
การกินอยู่หลับนอนต่างกันการทำงานหนักการออกกำลังกายความเครียดต่างกันบางคนดื่มจัดบางคนดื่มหนักบางคนมีการสูบบุหรี่เหล่านี้ก็จะส่งผลถึงสุขภาพที่ต่างกันด้วย
อืม อืม
ดังนั้นแล้วในการตรวจสุขภาพตามไลฟ์สไตล์ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ตรงจุดตรงเป้าที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษค่ะอย่างเช่นถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนกินยาเยอะดื่มเหล้าเยอะหรือว่าเคยมีภาวะการอักเสบที่ตับมาก่อนการตรวจสุขภาพพวกนี้ก็น่าจะต้องมุ่งเน้นเป็นเรื่องของการตรวจค่าตับค่าไตอย่างสม่ำเสมอ
อืม ค่ะ
หรือถ้าเราเป็นคนที่ชอบกินปิ้งย่างมีภาวะอ้วนพวกนี้เราก็ต้องระวังในเรื่องของการตรวจหามะเร็งตรวจเบาหวานตรวจระดับไขมันต่างๆหรือว่าในบางกลุ่มเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
สูบบุหรี่จัด
อืม
การตรวจหามะเร็งปอดหรือว่าภาวะเส้นเลือดอุดตันก็เป็นเรื่องที่ต้องให้ความสนใจ
ค่ะ
รวมทั้งที่เราพบเนี่ยก็คืออย่างเช่นกลุ่มที่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดต่อกลุ่มที่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
อา
ก็จะมีการตรวจสุขภาพอีกแบบหนึ่งที่ต้องใส่ใจซึ่งต่างจากกลุ่มอื่นค่ะ
ก็ถือว่าเป็นไลฟ์สไตล์จริงๆลีลาการใช้ชีวิตจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าเรามีโรคประจำตัวการตรวจสุขภาพ ก็ เราต้องมาเล่าให้คุณหมอฟังไหมคะเรามีโรคประจำตัวแบบนี้เราทานยาแบบนี้อะไรต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลหนึ่งที่ต้องใช้เวลาที่เราต้องมาตรวจสุขภาพด้วยหรือเปล่าคะ
จริงๆเป็นสิ่งที่ดีเลยค่ะ
ค่ะ
การที่ คนไข้เนี่ยมาตรวจสุขภาพและมีการได้ปรึกษาหมอก่อนว่าควรจะตรวจอะไรบ้างหรือว่าบางท่านเนี่ยนำยามาให้ดูเนี่ยเราก็จะช่วยดูในเชิงลึกให้
อืม อา
เพราะฉะนั้นการตรวจสุขภาพในโปรแกรมพื้นฐานเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอจะต้องมีการโฟกัสในจุดใดจุดหนึ่งเป็นพิเศษ
ค่ะ อืม
รวมทั้งหมอจะช่วยดูในเรื่องของปฏิกิริยาของยาที่มีต่อกัน
ค่ะ
เราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันเนี่ยเป็นโรคหนึ่งก็รักษาหมอหนึ่งและในคนสูงอายุบางทีมีหลายโรคหลายหมอเพราะฉะนั้นยาเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีผลเสียต่อกันเมื่อกินร่วมกัน
อืม ใช่ค่ะใช่ อ๋อ
ในส่วนนี้หมอก็จะช่วยดูให้ได้ถ้านำมานะคะ
ค่ะหมอส้มคะคนรุ่นใหม่ยุคดิจิทัลเนี่ยค่ะ การแพทย์ที่เขาบอกว่าการแพทย์เฉพาะบุคคลหรือว่า Personalized Medicine เนี่ยมันคืออะไรอะคะ
ค่ะ Personalized Medicine เนี่ยเป็นวิธีการดูแลรักษาสุขภาพโดยใช้ข้อมูลพื้นฐานทางกรรมพันธุ์ของแต่ละบุคคลค่ะ ในแต่ละบุคคลเนี่ยก็จะมีหน่วยทางพันธุกรรมหรือยีนที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ยีนคือหน่วยทางพันธุกรรมที่อยู่บนโครโมโซมแต่ละคนแตกต่างกันถ่ายทอดลักษณะจากพ่อแม่สู่ลูกรุ่นต่อรุ่น
อืม ค่ะ
ค่ะทีนี้การที่เรามียีนแตกต่างกันเนี่ยทำให้เวลาที่ เราได้รับยาหรือว่าได้รับสารเคมีอะไรไปในการตอบสนองต่อร่างกายอาจจะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นถ้ามองในแง่ของ
อืม
personalized medicine ในเรื่องของการใช้ยารักษาโรคเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่ายาบางอย่างเนี่ยคนหนึ่งทานแล้วรักษาหายแต่ในขณะที่อีกคนหนึ่งทานแล้วอาจจะไม่หายซ้ำมีผลข้างเคียงจากยาตัวนั้นอีก
อืม อ้าวเหรอคะ อ้าวเหรอคะ
ทีนี้ข้อมูลจากยาเนี่ยนะคะเป็นข้อมูลที่เราใช้สถิติโดยรวมของประชากรส่วนใหญ่แต่ถ้าเกิดว่าในร่างกายเรามียีนที่ทำให้
อืม ค่ะ
มีการ action ต่อยาที่ไม่เหมือนคนอื่นเราก็อาจจะมีในเรื่องของการรักษาไม่หายหรือว่ามีผลข้างเคียงอย่างที่หมอได้พูดมาแล้ว เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ค่ะการที่เรามีข้อมูลในเรื่องของพันธุกรรมก็จะช่วยให้ข้อมูลทางด้านนี้ทำให้โอกาสที่เราจะได้รับยาที่เหมาะสมกับตัวเองเนี่ยมีมากขึ้น
อ๋อ อืม
ประสิทธิภาพในการรักษาก็จะเพิ่มตามมาในระยะยาวก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายได้ หรือในอีกในแง่หนึ่งเนี่ย personalized medicine ในแง่ของการตรวจสุขภาพ
ค่ะ
คือยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นในร่างกายของคนเราเนี่ยค่ะเมื่อได้รับยาหรือว่าสารพิษบางอย่างเนี่ยจะมีการเอาไปกำจัดออกที่ตับ ทีนี้ในตับของเราเนี่ยก็จะมีกระบวนการในการกำจัดยา
อืม ค่ะ
หรือว่าสารเคมีหรือสารพิษนั้นน่ะด้วยการทำให้จากสารที่ active กลายเป็นสารที่ไม่ active
อืม
แต่ถ้า เมื่อใดก็ตามที่ในคนไข้คนหนึ่งหรือว่าในบุคคลบุคคลหนึ่งเนี่ยมันมียีนที่ควบคุมเอนไซม์ในการกำจัดสารพิษเนี่ยบกพร่องไป
อ๋อ
พวกนี้ก็จะเกิดปัญหาจากการใช้ยาหรือว่าใช้สารเคมีบางอย่างนะอย่างเช่นที่เรา
ค่ะ อืม
ให้ความสนใจและเป็นที่พูดคุยกันมากเนี่ยมันจะมียีนอยู่กลุ่มหนึ่งที่เป็นยีนที่ควบคุมการกำจัดสารสื่อประสาท
ค่ะ
ซึ่งเป็นสารที่สั่งงานระหว่างเซลล์ในร่างกาย ทีนี้การที่มียีนตัวนี้บกพร่องเนี่ยสารสื่อประสาทก็จะได้รับการกำจัดน้อยลง
อืม
ก็ทำให้มีการสะสมมีการเพิ่มขึ้นของระดับสารสื่อประสาทตัวนี้ก็ส่งผลต่ออารมณ์เกิดเป็นอาการผิดปกติทางด้านจิตใจตามมา
อ๋อ
เช่นเป็นโรคเครียดโรคกลัวแพนิคหรือว่าเป็นโรคไบโพล่า
อาค่ะ
ซึ่งเกิดจากยีน
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
ค่ะแล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะซึ่งเราเจอเยอะก็คือ มันจะมียีนอยู่กลุ่มหนึ่งที่ควบคุมเอนไซม์ที่เกี่ยวกับการดีท็อกซ์สารพิษที่ได้จากสิ่งแวดล้อมได้จากบุหรี่ได้จากยาสูบหรือได้จากโลหะหนักเพราะนั้นถ้ายีนที่ควบคุมเอนไซม์กลุ่มนี้มีปัญหาในตัวเรา
อืม ค่ะ อืม
เราได้รับควันบุหรี่หรือว่าได้รับสารพิษร่างกายไม่มีประสิทธิภาพในการกำจัดออกเราก็มีความเสี่ยงเรื่องมะเร็งตับมะเร็งลำไส้มากกว่าคนอื่น
อ๋อ
แล้วก็ยีนอีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่ได้รับความสนใจมากเนี่ยยีนกลุ่มนี้ก็จะมีหน้าที่ที่ล้างสารพิษหรือว่าดีท็อกในเรื่องของพวกยาฆ่าแมลงในเรื่องโลหะหนักต่างๆซึ่งถ้าเรามียีนกลุ่มนี้ผิดปกติมันก็จะเป็นอาการผิดปกติอย่างเช่นมีความเหนื่อยล้ามีความอ่อนเพลียมากเป็นพิเศษหรือว่ามีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนนี้ก็จะเป็นการให้ข้อมูลทางกรรมพันธุ์
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการที่เรามีข้อมูลในตรงนี้ค่ะเราก็จะรู้ว่าตัวเราเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคอะไรมากมากเป็นพิเศษและเราก็จะได้ไปป้องกันและก็ดูแลรักษาในจุดนั้นค่ะ
อื ม โอ้โฮ ตัวเจ้ายีนเนี่ยสามารถดูแลจะบอกว่าเป็นตัวที่บ่งบอกว่าเราจะต้องรักษายังไงได้เลยใช่ไหมคะรักษาวิธีการไหนเพราะว่าอย่างที่คุณหมอบอกว่าแต่ละคนทานยาตัวเดียวกัน
ใช่ค่ะ
โรคเดียวกันยังไม่หายเลย
ค่ะ เป็นพิมพ์เขียวของชีวิตค่ะ
เป็น
ถ้าเราตรวจเจอว่าเรามียีนที่กำจัดพวกสารพิษโลหะหนักหรือว่าพวกมลภาวะไม่ดี
อ๋อ ค่ะ
เราก็ต้องไม่กินของปิ้งย่าง
อื
งดสูบบุหรี่เลยแอลกอฮอล์ไม่ดื่ม
ม อืมค่ะชัดเจนมาก
ค่ะ
คุณหมอคะแล้วโรคที่เกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตหรือ NCD เนี่ยถ้าเป็น โรคที่ไม่ได้เข้าลึกไปถึงเรื่องของยีนนะคะมีโรคอะไรบ้างแล้วเรามีวิธีการรักษายังไงบ้างคะ
ค่ะ ถ้าในแง่ของโรค NCD นะคะเนี่ยมาจากคำว่า non-communicable disease ก็คือกลุ่มโรคติดต่อไม่เรื้อรัง พวกนี้ไม่ได้มีสาเหตุมาจากการติดเชื้อ
ค่ะ
ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรค ไม่ได้เกิดจากการพาหะนำโรค ไม่ได้ติดต่อจากคนสู่คนโดยการสัมผัสหรือการหายใจ
อืม
แต่ว่าเป็นกลุ่มโรคเรื้อรังที่เกิดจากพฤติกรรมการดำเนินชีวิตที่สะสมต่อเนื่อง
อืม
ก็เช่นโรคอ้วนลงพุง โรคความดันโลหิตสูง
ค่ะ
โรคเบาหวาน ไขมันในเลือดสูง โรคหลอดเลือดสมองและหัวใจ ถุงลมโป่งพอง รวมถึงโรคมะเร็งด้วย
อืม
ซึ่งในสถิติของประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยก็พบว่าโรค NCD เนี่ยค่ะ เป็นโรคที่ทำให้เกิดอัตราการตายมากที่สุดในประเทศตอนนี้ค่ะ ในส่วนของการดูแล ผู้ป่วยเรื้อรังในโรค NCD นะคะก็จะเป็นการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม
ค่ะ อืม
การดูแลสุขภาพองค์รวมเนี่ยไม่ใช่แค่การใช้ยารักษาโรค แต่ว่าต้องเป็นการค้นหาแล้วก็แก้ไขสาเหตุที่แท้จริงของโรคนั้น มาพูดคุยกับคนไข้ถึงพฤติกรรมสุขภาพในชีวิตที่ผ่านมา
ค่ะ อืม
รวมถึงการแนะนำในเรื่องการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้ชีวิตให้กลับสู่ภาวะสมดุลและก็เหมาะสม อันนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้โรคที่เป็นอยู่แล้วเนี่ยลุกลามหรือว่ามีภาวะแทรกซ้อน ค่ะ
อืม
ในการดูแลเรื่อง NCD เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดหมอคิดว่าเป็นการให้ความรู้
ค่ะ
เป็นการให้ความรู้แล้วก็แนะนำให้เขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต เช่นการกินอาหารการออกกำลังกาย การพักผ่อนนอนหลับ พวกนี้จะเพิ่มศักยภาพในการรักษาให้ดีขึ้น ลดการใช้ยาในระยะยาว
อืม
แล้วก็สร้างความตระหนักรักสุขภาพให้ผู้ป่วย
ค่ะ อืม
นอกจากนี้เนี่ยการดูแลเรื่องการใช้ยาให้ผู้ป่วยก็เป็นสิ่งที่เราทำอยู่นะคะ การตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอเนี่ยสำคัญมาก
อืม
เพราะว่าช่วยค้นโอกาสที่จะเกิดโรคใหม่ๆ ก็คือคนที่เป็นโรคในกลุ่มนี้อยู่แล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคอื่นในกลุ่มเพิ่มอีก อย่างเช่นเรามีภาวะอ้วนลงพุงเนี่ยเราอาจจะเสี่ยงต่อทั้งเรื่องของความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานโรคไขมันในเลือดสูงการตรวจสุขภาพก็จะช่วยค้นหาโรคในกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นได้
ค่ะ ค่ะ อืม
ในร่างกายของเรานะคะก็จะมีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์อยู่ในลำไส้ ซึ่งจุลินทรีย์พวกนี้
อืม
จะสร้างวิตามินเกลือแร่บางตัวที่มีประโยชน์แล้วก็ที่มีความสำคัญต่อร่างกาย แล้วก็มีส่วนสำคัญในการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีต่อร่างกายเพราะฉะนั้นการกินยาฆ่าเชื้ออย่างพร่ำเพรื่อโดยที่ไม่จำเป็นเนี่ยก็จะเป็นการทำร้ายจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ของเรา
ค่ะ อื ม จริงเหรอคะเพิ่งทานจบไปเองคุณหมอ
เราทานตามความจำเป็นไม่มีปัญหาค่ะพี่เอ
ค่ะ
แต่บางคนเนี่ยเป็นนิดเป็นหน่อยก็ทานยาฆ่าเชื้อ
อืม อา
พวกนี้ค่ะทำให้ มีผลเสียต่อตัวจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์
อ้าวแล้วทานจุลินทรีย์เพิ่มได้ไหมคะ
เป็นสิ่งที่ดีและตอนนี้เป็นเทรนด์สุขภาพเลย
อ้าว เหรอคะ
ใช่ค่ะ การทานจุลินทรีย์เพิ่มหรือว่าเราเรียกว่าการทานตัวโปรไบโอติกเนี่ยอยู่ในกระแสสุขภาพ เพราะว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าจุลินทรีย์เหล่านี้มีประโยชน์
ค่ะ
การทานจุลินทรีย์เพิ่มก็เป็นการเพิ่มจำนวนของจุลินทรีย์พวกนี้ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเมื่อจุลินทรีย์เข้าไปจุลินทรีย์ต้องมีอาหารด้วย เพราะฉะนั้นเราจึงควรทานอาหารที่จะไปเป็นอาหารให้จุลินทรีย์พวกนี้พวกนี้เราเรียกว่าอาหารในกลุ่มพรีไบโอติก
อืม อะไรบ้าง อ๋อ
พวกนี้ก็คือพวกอาหารที่มีไฟเบอร์ต่างๆอาหารที่มีกากใย
ค่ะ
แล้วก็อาหารที่มี low glycemic index พวกนี้ค่ะก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ เพราะฉะนั้นเรามีจุลินทรีย์แล้วเราก็เพิ่มอาหารให้มัน เขาก็จะได้สร้างสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายให้เราค่ะ
ถ้าเราทานจุลินทรีย์บางชนิดที่เขาขึ้นชื่อว่านมเปรี้ยวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ที่มีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสอะไรสักอย่างหนึ่งพวกนี้นี่ทานปริมาณเยอะๆได้ไหมคะหรือเราต้องทานแบบไหนดีคะ
พวกนี้จริงๆร่างกายจะเข้าไปปรับสมดุล
อืม
การทานเยอะทานน้อยเนี่ยร่างกายเขาจะปรับสมดุลให้เอง แต่การทานนมเปรี้ยวต้องระวังนิดนึง
ค่ะ
คือในนมเปรี้ยวเนี่ยมักจะมีน้ำตาลเยอะ
อา
และน้ำตาลเนี่ยเป็นตัวสำคัญที่ให้การทำร้ายจุลินทรีย์ในลำไส้ เพราะฉะนั้น
อ้าวเป็นอย่างนั้นไปอีก
อาจจะต้องเลือกค่ะ คนไทยเนี่ยบริโภคน้ำตาลเยอะมาก
ค่ะ
น้ำตาลไม่ได้แค่ทำให้เรามีภาวะอ้วน
อืม
หรือว่าทำให้เราเป็นเบาหวานอย่างเดียว แต่ว่าน้ำตาลเนี่ยยังมีส่วนทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ยบกพร่อง
ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่มันมีน้ำตาลผสมอยู่ค่ะ
ค่ะโอเคเป็นความรู้ที่ดีมากๆเลยเพราะว่าทานนมเปรี้ยวยี่ห้อหนึ่งเป็นประจำเลยค่ะคุณหมอ <chuckles> ค่ะทีนี้มาในเรื่องของ คนเราเนี่ยค่ะเวลาไปตรวจสุขภาพครั้งหนึ่งเจอแล้วว่าฉันจะต้องรักษาโรคอะไร ฉัน เกิดป่วยเป็นโรคอะไรเจอผลตรวจที่ไม่ค่อยดีเลยกลับไปเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเองใหม่เลย ชีวิตดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นร่างกายดีขึ้นปรากฏว่าการตรวจประจำปีการตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ย ไม่ต้องตรวจแล้วก็ได้มั้งหรืออะไรยังไงคุณหมอมีคำแนะนำยังไงบ้างคะตรงนี้
จริงๆคนไข้ประเภทนี้เจอได้เยอะพอสมควรเลยค่ะ
ค่ะ
คือคิดว่าตัวเองเนี่ย สามารถดูแลสุขภาพตัวเองได้
อืม
แล้วก็การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยทำให้สุขภาพดีแล้ว
อืม
แต่จริงๆแล้วหมออยากจะบอกว่า เวลาที่เรามีพฤติกรรมในด้านสุขภาพที่เปลี่ยนไปเรากลับไปดูแลตัวเองดูแลเรื่องอาหารออกกำลังกายแล้วเนี่ยจะไม่ดีกว่าหรอถ้าเรามาเช็คว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วดีงามจริงหรือเปล่า
ค่ะ อ๋อ
ถ้าเกิดว่าเราไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเราไปดูแลสุขภาพแล้วกลับมาตรวจสุขภาพแล้วปรากฏว่าผลตรวจสุขภาพในเลือดมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการ
ค่ะ
หรือว่ามันมีโรคอะไรใหม่ๆขึ้นมาซึ่งเป็นสิ่งที่เกินความคาดหมาย
อืม ค่ะ
ค่ะการมีพฤติกรรมแบบนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นการชะล่าใจจนเกินไปเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ลืมการตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ
อืม อืมค่ะยังไงตรวจสุขภาพประจำปีก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่นะคะ
ใช่ค่ะกันก่อนแก้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าอวัยวะที่สำคัญมากๆเลยค่ะคุณหมอที่เราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าเราจะเป็นเจ็บป่วยเมื่อไหร่เนี่ยก็คือหัวใจ คุณหมอมีคำแนะนำยังไงบ้างคะกับการที่จะมาตรวจสุขภาพเรื่องหัวใจของเราไม่ใช่เรื่องของ คู่รักหรืออะไรอย่างงี้นะคะตรวจสุขภาพหัวใจจริงๆเนี่ยที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยค่ะ
ค่ะสำหรับหัวใจนะคะการตรวจสุขภาพของหัวใจเนี่ยก็จะแบ่งเป็น3ส่วนด้วยกันค่ะพี่เอ
อืม
ส่วนแรกเนี่ยเป็นการตรวจสุขภาพพื้นฐานพวกนี้เราก็จะเจาะเลือดดูในเรื่องของเม็ดเลือดดูตับไตดูเกลือแร่ในร่างกายส่วนที่2เป็นการตรวจค้นหาความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ
ค่ะ อืม
พวกนี้เราก็จะตรวจหาโรคความดันสูงโรคไขมันในเลือดสูงโรคเบาหวานซึ่งโรคพวกนี้เป็นความเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคหัวใจได้
ค่ะ
ในส่วนที่3จะเป็นการตรวจพิเศษเฉพาะโรคหัวใจโดยตรงซึ่งในส่วนนี้ตอนนี้เนี่ยมีการให้ค่ะโทษค่ะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยมีการให้ความสนใจเป็นจำนวนมากและทางโรงพยาบาลก็มีแพ็กเกจการตรวจสุขภาพในส่วนนี้อยู่ใน
อืม
นะคะ การตรวจหัวใจนะคะก็จะมีหลายวิธี วิธีแรกเนี่ยเป็นการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจค่ะ
ค่ะ
การตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ยเป็นการตรวจเบื้องต้น
อืม
เพื่อดูว่าอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยเป็นยังไง มีความผิดปกติไหม
ค่ะ
โดยเราจะติดตัวรับสัญญาณไว้ที่ผนังทรวงอกในส่วนนี้จะไม่มีความเจ็บปวด
ค่ะ
แล้วก็สามารถบอกภาวะหัวใจในเบื้องต้นได้
แหมคุณหมอบางคนเนี่ยไม่ทันได้มาตรวจหัวใจเลยหัวใจวายเสียก่อนหรืออะไรแบบเนี้ยตอนนี้คนไทยเจอแบบนี้เยอะมากนะคะ
ใช่ค่ะจึงต้องมีการตรวจต่อไปค่ะ
ค่ะ อืม
ตรวจวิธีต่อไปนะคะเป็นการตรวจที่เราใช้ทำนายโอกาสการเกิดโรคหัวใจในอนาคต ซึ่งตอนนี้ในโรงพยาบาลราชธานีก็มีตรวจ
ค่ะ อา
เป็นการตรวจที่เราเรียกว่าดูคราบหินปูนแล้วก็การตีบของหลอดเลือดหัวใจ เราเรียกว่าการ
ค่ะ
CT Calcium Scoring
อืม
เป็นการตรวจดูปริมาณของคราบหินปูนในหลอดเลือด โดยการใช้เครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ความเร็วสูง พวกนี้ก็จะบอกได้ว่าในผนังหลอดเลือดหัวใจของเราเนี่ยมีคราบหินปูนหรือว่าแคลเซียมเกาะไว้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งในส่วนนี้จะใช้เป็นตัวที่ทำนายโรคหัวใจในอนาคต
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
การตรวจอีกส่วนหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากนะคะก็คือการตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียงความถี่สูงหรือ Echocardiogram
ค่ะ
ในส่วนนี้เราจะใช้คลื่นเสียงที่มีความปลอดภัยคล้ายๆกับการอัลตราซาวด์
อืม
เป็นการส่งคลื่นเสียงเนี่ยเข้าไป แล้วก็มีการสะท้อนเสียงออกมาแล้วก็แปลเป็นภาพบนหน้าจอ ส่วนนี้เราก็จะใช้ดูโครงสร้างของหัวใจค่ะ
ค่ะ
ดูผนังหัวใจ
อืม
ดูเส้นเลือดหัวใจ แล้วก็ดูลักษณะของลิ้นหัวใจได้ ค่ะ
อืมค่ะ
การตรวจอีกอย่างหนึ่งก็คือการตรวจสมรรถภาพหัวใจขณะออกกำลังกาย หรือที่เราเรียกว่า EST การวิ่งสายพาน การเดินสายพาน อันนี้จะเป็นการตรวจว่าในขณะที่เรามีการออกแรงออกกำลังกายเนี่ยคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือว่าสมรรถภาพของหัวใจเนี่ยมีการทำงานเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า
อืม ค่ะ
ซึ่งในส่วนนี้ก็จะทำให้วินิจฉัยโรคได้แม่นยำและก็ได้รายละเอียดมากขึ้น ซึ่งในส่วนของการตรวจสุขภาพหัวใจนะคะ
อ๋อ
ก็จะมีคุณหมอเฉพาะทางเชี่ยวชาญทางด้านโรคหัวใจโดยเฉพาะเป็นผู้ดูแลให้ค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องของการตรวจสุขภาพหัวใจเรานะคะที่โรงพยาบาลราชธานีเราก็มีแพ็กเกจตรวจสุขภาพหัวใจด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นที่นิยมมากเลยเพราะว่าตอนนี้เราจะเห็นว่ามีข่าวไม่เคยเป็นโรคอะไรเลย
เหรอคะ
อยู่ๆ heart attack เป็นโรคหัวใจ
อา
แล้วก็สมัยเนี้ยคนเรานิยมการออกกำลังกายด้วยการวิ่ง
ค่ะ
เราก็จะสังเกตว่า นักวิ่งเนี่ยบางทีที่เราเจอข่าวเนี่ยวิ่งวิ่งไปมีน็อก มี heart attack ระหว่างทางทั้งที่ไปเป็นนักวิ่งปกติก็แข็งแรงดี
ค่ะ ค่ะ อืมใช่ๆค่ะ
แล้วก็ไม่เคยมีโรคอะไร เพราะฉะนั้นการตรวจในเรื่องของโรคหัวใจเนี่ยจึงเป็นที่นิยมในส่วนนี้ค่ะ
อืมค่ะเยี่ยมเลยค่ะทีนี้มาถึงเรื่องของผู้สูงอายุบ้าง คุณหมอเทรนด์ของการตรวจสุขภาพผู้สูงอายุเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
เราจะเห็นว่าตอนนี้ค่ะผู้สูงอายุเนี่ยเข้าถึงข้อมูลทางด้านอินเทอร์เน็ตมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจสุขภาพของผู้สูงอายุก็จะมาในเชิงลึกมากขึ้น
อืม
ผู้สูงอายุเนี่ยเป็นวัยแห่งความเสื่อมค่ะพี่เอ ตรงนั้นก็เสื่อมตรงนี้ก็แย่เกิดจากการใช้งานมานานๆเพราะ
<chuckles> ใช่ สูงอายุนี่สักวัยเท่าไหร่ดีคะ
ถ้าในคำจำกัดความของประเทศไทยเนี่ยเราเอามากกว่า 60 ปีขึ้นไป
อ๋อยังค่ะยังไม่ถึง
อีก
<laughs> ค่ะ
ค่ะในการเสื่อมของร่างกายเนี่ยค่ะเวลาเราตรวจดูเนี่ยเราก็จะตรวจในระบบต่างๆ
อืม
ที่ อาจจะเป็นปัญหาได้ อย่างเช่นในเรื่องของฟัน
ค่ะ อา
ผู้สูงอายุเนี่ยก็จะมีการบดเคี้ยวที่ผิดปกติไป การย่อยอาหารทางปากที่ผิดปกติไป
ใช่
การตรวจสุขภาพฟันก็เป็นสิ่งที่ควรทำ
ค่ะ อืม
อีกประเด็นหนึ่งที่เราเจอเยอะก็คือในเรื่องของสายตา
อ๋อค่ะ
คนสูงอายุคนมีอายุเยอะเนี่ยก็จะมีความเสื่อมในเรื่องของจอประสาทตาลอก มีต้อหินต้อกระจกมากขึ้นเพราะฉะนั้นการตรวจสุขภาพสายตาก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำในคนสูงวัย
อา ค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้ในเรื่องของกระดูก ก็จะมีความเสื่อมของกระดูกและข้อตามวัย
อืม
การตรวจโบนสแกน ดูมวลกระดูกก็จะช่วยที่จะทำนายในเรื่องของ ความผุความเสื่อมความกร่อนของกระดูกได้เพราะว่าโรคพวกนี้เป็นโรคที่รักษาได้บรรเทาความรุนแรงได้ถ้าเราพบแต่เนิ่นๆค่ะ
อืม ค่ะ ก็เรียกว่าผู้สูงอายุเนี่ยการตรวจสุขภาพยิ่งสำคัญมากๆถ้าลูกหลาน ให้ความสนใจเนาะพาคุณพ่อคุณแม่พาผู้สูงอายุในบ้านเนี่ยมาตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยแล้วก็ตรวจไปถึงเฉพาะทางเฉพาะโรคได้ด้วยยิ่งดีถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอย่างโควิด-19 ที่เราเจอกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยค่ะเชื้อก็เป็นสายพันธุ์นั้นสายพันธุ์นี้ในทางการแพทย์แล้วเนี่ยมีการ ปรับเปลี่ยนหรือการปรับปรุงยังไงให้การตรวจสุขภาพของเรา ได้ทันกับโรคที่มันอุบัติใหม่ขึ้นนี้ค่ะ
สำหรับใน เรื่องของโควิด-19 กับการตรวจสุขภาพนะคะพี่เอก็เป็นที่ทราบกันว่ากลุ่มที่มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนักตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคความดันไขมันในเลือดสูงโรคหัวใจแล้วก็กลุ่มคนไข้อัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยพวกนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงต่อโรคโควิด-19
อืม อ๋อ ค่ะ ใช
ค่ะเราก็มักจะได้ยินข่าวว่าใครที่ติดเชื้อแล้วมีปัญหาโรคเหล่านี้ก็มักจะรุนแรงแล้วก็นำไปสู่การเสียชีวิตได้ง่ายเพราะฉะนั้นการที่มีโรคภัยต่างๆซ่อนเร้นอยู่เนี่ยมันเป็นปัจจัยเสี่ยงจริงๆที่จะทำให้เรามีอายุสั้นมีภูมิคุ้มกันเสื่อมลงแล้วก็มีโอกาสที่จะติดโควิดได้ง่ายแล้วก็เสียชีวิตง่าย
่ อืม ค่ะ
การตรวจสุขภาพก็จะเข้ามามีบทบาทสำคัญตรงนี้คือตรงที่การตรวจหาโรคเหล่านี้เพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราเจอผู้ป่วยจำนวนมากที่ไม่ทราบว่าตัวเองเป็นโรค
อืม ค่ะ
ค่ะอย่างเช่นที่เราเจอบ่อยๆก็คือ บางครั้งเนี่ยโรคมันยังไม่แสดงอาการหรือว่ายังแสดงอาการไม่เยอะ
อืม ค่ะ
ความดันโลหิตเนี่ย คนไข้บางคนเนี่ยความดันสูงมากแต่อาจจะไม่มีอาการเลยไม่มีการปวดหัวเวียนหัวไม่ตึงต้นคอเลยเขาก็จะไม่รู้ว่าเขาเป็นโรคอยู่ถ้าไม่ได้มาตรวจสุ่ขภาพก็จะพลาดตรงจุดนี้หรือว่าคนไข้โรคเบาหวานบางทียังไม่มีอาการหรือว่ามีอาการนิดหน่อยเช่นอาจจะแค่ตื่นมาฉี่บ่อยตอนกลางคืนอาจจะคิดว่าตัวเองดื่มน้ำเยอะหรือว่านอนในห้องแอร์ที่มีอากาศเย็นก็เลยลุกขึ้นฉี่บ่อยแต่จริงๆแล้วตัวเองเป็นเบาหวาน
อืม ค่ะ อ๋อใช ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อจริงเปล่าคะต้องเริ่มสงสัยตัวเองแล้วเปล่าคะเนี่ย
เพราะนั้น <laughs> ถ้าไม่ได้ตรวจสุขภาพเนี่ยเราก็จะไม่เจอโรคเหล่านี้
<laughs> ค่ะ
ซึ่งโรคพวกนี้ค่ะเป็นโรคที่ทำให้เวลาเราเป็นโควิดแล้วอาการมันรุนแรงกว่าคนอื่นแล้วก็มีอัตราตายมากกว่าคนอื่นเพราะนั้นการเข้ามาตรวจสุขภาพก็เป็นการค้นหาโรคที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อโควิด-19
อื ม อืม
ค่ะ
โอ้โฮเยี่ยมมาก คืออย่างน้อยๆเนี่ย แน่นอนว่าจะเจ็บป่วยหรือไม่เจ็บป่วยก่อนก็ตามแต่มาตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยดีที่สุดใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
ต่อให้เกิดโรคอุบัติใหม่กี่โรคก็ช่างดิฉันก็ยังคงยืนอยู่ได้
ใช่ค่ะร่างกายเราสำคัญที่สุดค่ะถ้าเราแข็งแรงเราภูมิคุ้มกันดีจะมาสักกี่โรคก็กลัวน้อยลงค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะเยี่ยมมากชอบคำนี้มากเลย แล้วถ้าสำหรับคนที่เขาดูแลตัวเองดีมากๆอยู่แล้วคุณหมอทานอาหารสุขภาพเอยออกกำลังกายเอยทัศนคติดีมากคิดบวกอยู่ตลอดเวลาไม่เครียดเลยอะไรต่างๆเหล่านี้ คนกลุ่มนี้เนี่ยจำเป็นต้องมาตรวจสุขภาพไหมคะ
ถ้าพูดถึงความจำเป็นอาจจะจำเป็นในระยะแรกๆก็คือในช่วงที่อยู่ในการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมสุขภาพการที่เราหันมาดูแลตัวเองเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ควรจะมาตรวจเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราดูแลตัวเองดีจริงๆหลังจากนั้นถ้าผลตรวจปกติดีครั้งสองครั้งไม่มีปัญหาอาจจะเว้นได้โดยที่คุณยังคงพฤติกรรมสุขภาพเหมือนเดิม
อืม ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าในการเว้นได้ก็ไม่อยากให้เว้นนานจนเกินไปอาจจะเว้นได้ปีเว้นปีหรือปีเว้น2ปีก็มีค่ะ
ค่ะ ค่ะและแน่นอนมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะคุณหมอสำหรับโรงพยาบาลราชธานีของเราอะค่ะตอนนี้มีแพ็กเกจตรวจสุขภาพอะไรยังไงบ้างคะคุณหมอแนะนำได้เลยค่ะ
ค่ะแพ็กเกจตรวจสุขภาพยอดฮิตของเราก็ยังคงเป็นการตรวจสุขภาพตามแต่ละช่วงอายุแต่ละกลุ่มวัยค่ะพี่เอ
อืม
ก็จะแบ่งเป็นโปรแกรมนะคะ A B C D
ค่ะ
โดยโปรแกรม A โปรแกรม B โปรแกรม C เนี่ยก็จะเป็นโปรแกรมพื้นฐานในแต่ละช่วงต่างๆโปรแกรม
ค่ะ
D เป็นโปรแกรมที่ละเอียดที่สุดแล้วก็มีการผนวกเอาการตรวจหัวใจเข้าไปกับโปรแกรมตรวจสุขภาพพื้นฐานด้วย
อืม อืม
นอกจากนี้ก็ยังมีการตรวจสุขภาพดวงตาโดยเฉพาะอย่างที่เมื่อสักครู่เราคุยกันเรื่องของดวงตาผู้สูงอายุ
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็น่าตรวจแล้วก็การตรวจสุขภาพเฉพาะทางทางด้านหัวใจตอนนี้ก็เป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่กล่าวขานกันว่าศูนย์โรคหัวใจของเราเนี่ยดูแลดีมากแล้วก็คุณหมอให้คำแนะนำดี
ค่ะ อืม ค่ะ
มีประสิทธิภาพในการดูแลรักษามากขึ้นถ้าเกิดเจอโรคค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการตรวจในเรื่องของ sleep test
ค่ะ
sleep test เนี่ยเป็นการตรวจคุณภาพการนอนหลับค่ะพี่เอ บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีโรคอะไรที่
อืม
เป็นปัญหา แต่ว่ารู้สึกว่าไม่สดชื่น
ค่ะ อา
หลังจากนอนเยอะแล้วก็ยังรู้สึกว่าง่วงเหงาหาวนอนอยู่ตลอดเวลา ในส่วนนี้เราอาจจะต้องมาตรวจคุณภาพการนอนหลับ
ค่ะ
ว่าในตลอดระยะเวลาที่เรานอนหลับเนี่ยเรานอนหลับสนิทดีหรือเปล่า
อืม
แล้วก็มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นระหว่างการนอนไหม
ค่ะ
ก็เป็นการเจาะลึกในเรื่องการนอนที่มีประสิทธิภาพ
ค่ะ ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่ตอนนี้โรงพยาบาลมีแพ็กเกจอยู่ ก็คือในการตรวจเกี่ยวกับอาชีวเวชศาสตร์
ค่ะ
อาชีวเวชศาสตร์เนี่ยก็จะเป็นการดูแลสุขภาพในกลุ่มของคนทำงาน
อืม ค่ะ
ก็จะเป็นการตรวจสุขภาพก่อนเข้างาน การตรวจสุขภาพเพื่อเปลี่ยนตำแหน่งงาน การตรวจสุขภาพเพื่อจะไปประจำตำแหน่งต่างๆ
ค่ะ
เช่น การทำงานในที่สูง การทำงานในที่อับอากาศ การทำงานเป็นคนประจำเรือ
ค่ะ อืม
เป็นการตรวจสุขภาพในเชิงลึกของแต่ละอาชีพ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีการตรวจสุขภาพที่มุ่งเน้นในเรื่องของสุขภาพสตรีเช่นการตรวจมะเร็งปากมดลูก
อืม
การคัดกรองมะเร็งเต้านม
ค่ะ
รวมถึงการตรวจสารบ่งชี้มะเร็งต่างๆ พวกนี้ก็จะมีบริการให้ในแพ็กเกจของห่างไกลมะเร็ง
ค่ะ อา
ค่ะเป็นการตรวจสุขภาพเฉพาะทาง
ค่ะ
เพราะว่าโรงพยาบาลราชธานีเราค่ะพี่เอ เป็นตัวจริงด้านแพทย์เฉพาะทางของจังหวัดอยุธยา
อืม
มาที่นี่รับรองว่าได้มาตรฐาน
ค่ะ
และก็มีความปลอดภัยในการตรวจค่ะ
โอ้โฮเยี่ยมเลยค่ะโอ้คุณหมอดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วช่วงปลายๆปีแบบนี้เนี่ยก็อยากให้ทุกคนหันมาสนใจใส่ใจในเรื่องของการตรวจสุขภาพกันมากขึ้นแล้วที่สำคัญโรงพยาบาลราชธานีของเรามีครบทุกอย่างเลยแล้วก็เป็นตัวจริงในเรื่องของแพทย์เฉพาะทางด้วยนะคะให้ของขวัญกับชีวิตตัวเองเนาะปลายๆปีมาตรวจสุขภาพประจำปีกันแล้วก็จะได้เริ่มต้นปีใหม่ด้วยความ ที่มีสุขภาพที่ดี แล้วก็เริ่มต้นชีวิตดีๆกันในปีใหม่นี้นะคะค่ะ ก็ต้องขอบคุณคุณหมอสุภาภรณ์บุญยวิโรจน์นะคะหรือหมอส้มที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับราชธานีพอดแคสต์ในวันนี้ค่ะขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะขออนุญาตสวัสดีปีใหม่คุณหมอนะคะสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยค่ะคุณหมอค่ะ
ค่ะเช่นกันค่ะพี่เอ
ค่ะ